นี้เราจะมาเปิดบ้านแคมป์ของ Bacon PUBG Mobile กันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเปียโนสำหรับพี่มิกกี้โดยเฉพาะเลยสั่งว่า
ให้ทุกคน
ให้เป็นเพลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู มาลองดูซึ่งบอกก่อนว่าตัวเองเป็นคนที่เล่นเปียโนเก่งมาก ตอนนั้นผมก็ไปเรียนกับเพื่อนๆแหละได้ประมาณสัก 2-3 ปีแล้วก็กลับมาที่ไทยนะครับเพราะว่าพ่อแม่คิดถึงตอนนั้นไปกับม้าเป็นจำได้ว่าเรียนที่ไหน
เฮ้ยก็ เรียนที่ไหนวะไปเรียนที่ไหนมาวะ
อ๋อเรียนฮอกวอตส์ฮอกวอตส์ฮอกวอตส์ใช่เหรอไอ้ยน่าใช่แหละจำได้ฮอกวอตส์แหละเรียนมหาลัย
นั่นแหละทุกคนก็เคยไปเรียนที่ฮอกวอตส์มาก่อนนะครับมา
พี่ดี พี่ดีพี่ดีถ่ายแล้วพี่ดี
ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง D2E Gaming กันด้วยครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่เปิดบ้านแคมป์ของ Bacon PUBG Mobile กันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงชั้นหนึ่งของบ้านแคมป์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนก่อนนะครับ ซึ่งห้องนอนชั้นนี้ก็จะเป็นห้องนอนของพี่มิกกี้นะครับ ซึ่งเป็นโค้ชของพวกเราเดี๋ยวพาเข้ามาเลย เข้ามาชมกันเลยครับ ห้องนอนก็จะสไตล์แบบ modern นิดนึงนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเตียงของพี่มิกกี้นะครับถ้าเป็นโค้ชกับ analyst เนี่ย1คนต่อ1ห้อง นักแข่ง2คน2คนต่อ1ห้อง แล้วก็จะมี3คนต่อ1ห้องนะครับ ก็จะครบกี่คนอะ ครบ7คนพอดีนะครับ นี่ก็คือเตียงของพี่มิกกี้นะ อันนี้เป็นห้องส่วนตัวของพี่มิกกี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ห้องนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ตามมาฮะ ก็มาเป็นในส่วนของห้องต่อไปกันนะครับ ซึ่งห้องนี้บอกใบ้ก่อนว่าเป็นห้องของนักแข่งนะครับ นอน2คน ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามาเปิดบ้านธรรมดามันจะไม่สนุก ผมก็คิดแผนเด็ดๆไว้นั่นก็คือ นี่เลย นี่ iPad ของนักแข่งนะครับ ซึ่งผมจะเอาไปซ่อนนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไปซ่อนที่ไหน จะพังไหมเนี่ยคงไม่พังหรอก แน่นอนว่าถ้าซ่อนแบบนี้ไม่มีทางที่เขาจะเจอแน่นอน โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาบอกเฉลยเจ้าของห้องกันนะครับว่า iPad มันอยู่ไหนโอเคงั้นเดี๋ยวเรา ไปดูห้องต่อไปเลยแล้วกันครับว่าเป็นห้องของใคร หลังจากดูห้องนอน2ห้องไปแล้วเราก็มาดูห้องที่3กันนะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ ห้องนี้บอกใบ้ให้ก่อนว่า คนเดียวนะครับที่นอนอยู่ห้องนี้เดากันเอาเองนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเดาถูกหมดทุกห้องเลยก็จะได้รับรางวัลไปนะครับ ห้องก็จะสไตล์นี้สไตล์คล้ายๆกันหมดเลยห้องอ่ะซึ่งเรามาห้องนี้เราก็จะแกล้งเหมือนกันครับ อะไรดีอ่ะ แกล้งอะไรดีอ่ะ นี่อันนี้ เห็นนาฬิกานี่ไหมอันนี้ของใครก็ไม่รู้แต่ผมจะเอาไปซ่อนฮะซึ่งผมจะเอาไปซ่อนอีกห้องหนึ่งจะไม่ได้ซ่อนห้องนี้นะจะเอาไปซ่อนอีกห้องหนึ่ง ก็ตามมาเลยฮะ นี่เป็นห้องที่4นะครับซึ่งอันนี้ไม่บอกไปนะอันนี้คือห้องนอนของผมกับกล้อง ซึ่งห้องนี้นอนกัน3คนนะครับอีกคนนึงลองไปทายกันเอาว่าเป็นใครห้องมันออกจะเละๆหน่อยนะเพราะว่ามันแบบเพิ่งจัดเข้ามาแล้วแบบมันเป็นห้องที่แบบจริงๆมันไม่ควรใช้ในการ stream ไงแต่ว่าเราก็หาที่ที่แบบว่ามัน stream ได้ ก็ลงประมาณนี้ฮะก็ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่มากนะ โอเค แล้วก็นาฬิกาเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไปซ่อน ที่ไหนเดี๋ยว ใส่ความคิดให้กล้องมันก่อน โอเคมันจะเอาไว้ซ่อนไว้ตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพอเจ้าของนาฬิกามาหาก็จะได้โทษว่ามันเป็นของไอ้กล้องมันนะครับ ซึ่งห้องนี้ผมนอนกับกล้องนะครับแต่จะมีอีกคนนึงนอนอยู่ข้างบนซึ่งก็ลองทายกันครับว่าเป็นใครแล้วตรงส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของกล้องฮะและอันนี้ก็เป็นของผมห้องมันออกจะเละๆหน่อยนะครับ แล้วก็นี่ก็ที่ stream และตรงนี้ก็เป็น ห้องน้ำครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูห้องที่สำคัญที่สุดของบ้านนี้นะครับซึ่งก็คือห้องโถงใหญ่ที่รวมตัวนักกีฬาเวลา relax หรือว่าเวลาที่ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรแล้วนะครับซึ่งจะไปรวมกันข้างล่างนะครับเพื่อที่จะผ่อนคลายแล้วก็อยู่ด้วยกัน จะได้สนิทสนิทกันฮะมัน ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องโถงที่ว่ากันแล้วนะครับทุกคนพาเข้ามาชมกันนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคก็แนะนำตัวผู้เล่นกันก่อนเลยนะครับ ก็แนะนำตัวหน่อย
ได้เหรอวะมันได้เหรอวะ
สวัสดีครับผม
ทำอะไรอยู่
ผมเบคอนซีเนียร์นะครับ
เนี่ย
ไม่ทำอะไรอยู่
มองกล้องสิ
ทำอะไรอยู่
ไม่พับจี
ไหนใช่เหรอไหน
พับจี พับจี
ไหนตอนแล้วนะ
ดูหน่อย
พับจี
เขาหักตังค์นะเล่นเกม
ไม่ใช่มาสับจอยได้สับ ไอ้เหี้ย
โอเคก็คนอื่นต่อเลยเป็นทางส่วนของไอนะครับ
พับจีพับจีพับจี
สวัสดีครับเบคอนไอครับ
แล้วก็ Analysis Mark
ครับ
ก็ประมาณนี้ก็ห้องก็ประมาณนี้นะ
ใช่สิเปล่า
เป็นทุกอย่าง
ห้องก็จะห้องมันเป็นสไตล์อะไรนะ
modern ก็ได้นะเอาจริงก็เป็นห้อง modern ได้
ห้องสไตล์ modern ซึ่งถามว่าสบายไหมสบายมากนะห้องนี้แบบรับคนได้ประมาณ10 กว่าคนเลย
วันนี้จะดีเรื่องเพดานสูง
ใช่
ใช้เสียงได้เวลาแข่งก็ตะโกนได้
ใช่มีกิจกรรมให้ทำมากมายเช่นกีตาร์แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเปียโนนะครับแล้วก็ นี่เลยตัวดีเลย เก้าอี้ Secret Lab ครับซึ่งเป็นตัว
นู่นตัวแบบอยู่นู่นเออดึงตัวมา
ท็อปของแบรนด์เขาเลยนะครับ ราคาหนึ่งตกตัวละเท่าไหร่นะ
หมื่นต้นหมื่นต้นต้น
บอกเลยว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของพวกเรา สวยมากอันนี้คือเก้าอี้กินข้าวเลยครับกินข้าวทำอะไรทุกอย่างประชุมอะไรก็จะอยู่ตรงนี้กันหมด ครับผม แล้วตรงส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะฮะ ตรงส่วนนี้ ไปกันดีกว่า
โอ้คนเล่นเกมว่ะ
นี่ตรงส่วนนี้
ขยันเลย
ก็จะเป็นห้องครัวสำหรับทำอาหารนะ แล้วก็จะมีพวกของให้ทุกอย่างเลย สวย มีแก้วน้ำจานอะไรมีให้หมด อุปกรณ์เครื่องใช้ มีให้ครบทุกอย่างเลยสำหรับที่นี่ เขียงอะไรก็มี อันนี้ก็น่าจะเป็นจานนะใช่อันนี้จานกินข้าวนะครับ มีทุกอย่างเลยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตู้น้ำ
ต
ตู้กู้ดน้ำ
น้ำสำหรับกินน้ำใครกินอะไรก็ล้างจานด้วยนะ อย่าลืมอันนี้ก็ตู้เย็นนะครับก็มาดูกันว่ามีของกินเยอะไหมแต่แน่นอนว่าพวกผมกินกันเยอะอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ของใครเนี่ยอันนี้ของใครอ่ะอันนี้ของใครอ่ะถามจริง อันนี้ของใครอ่ะอันนี้คือกะซื้อมาอยู่เป็นปีเลยใช่ปะ
ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปีใช้หมดเลยเหรอ
เดือนเดียว
ดูแลตัวเองสุดๆไม่มีอะไรเลยแต่อีกสักอาทิตย์เดี๋ยวอีกสักวันสองวันก็น่าจะเต็มตู้อ่ะเพราะว่าผม กินขนมกันเยอะอันนี้ก็จะเป็นเปียโนสำหรับพี่มิกกี้โดยเฉพาะเลย
นะเราโดนสั่งว่าไงนะ
เราโดนสั่งว่า
ก่อนแข่งเราต้องเล่นได้เพลง
ตอนแข่งเราต้องเล่น
ทุกคน
ให้เป็นเพลงนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู มาลองดู ซึ่งบอกก่อนว่าตัวเองเป็นคนที่เล่นเปียโนเก่งมาก เพราะว่าเคยเรียนมาก่อน เพราะว่าตอนเด็กๆพ่อแม่อยากให้เรียนเปียโนเราก็เลยส่งผมไปเรียนที่ต่างประเทศเลยโดยเฉพาะ ตอนนั้นผมก็ไปเรียนกับเพื่อนๆแหละ ได้ประมาณสัก 2-3 ปีแล้วก็กลับมาที่ไทยนะครับ เพราะว่าพ่อแม่คิดถึง ตอนนั้นไปกับม้าไป จำได้บ้านเรียนที่ไหน
เฮ้ยก็ เรียนที่ไหนวะไปเรียนที่ไหนมาวะ
อ๋อเรียนฮอกวอตส์ฮอกวอตส์ฮอกวอตส์ใช่เหรอไม่น่าใช่แหละจำได้ฮอกวอตส์แหละเรียนมหาลัย
นั่นแหละทุกคนก็เคยไปเรียนที่ฮอกวอตส์มาก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่า skill ของผมมันของจริง มา เป็นไงโหดปะ ก็ไปเดาเอานะว่านี่เป็นเพลงอะไรซึ่งคลาสสิกมากโอเคครับก็ มาในส่วนของกิจกรรมกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับเล่นกิจกรรมนะครับก็อนาคตน่าจะมีพวก Nintendo มีพวก Play มานะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็คงเอาทยอยเอากันมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันดีกว่า ซึ่งนี่ก็คือ เกมอะไรนะ
Jenga Jenga
Jenga ครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นกันว่า ใครจะเป็นผู้แพ้แล้วก็จะต้องโดนบทลงโทษนะครับลุยกัน
โทษ
เดี๋ยวนะ
ไม่
เอาดีมีแบบลงโทษ
เหี้ยไม่สนเลยสัส
คนสาวใช่ไหม
เล่นตรงไหน
คิ้วมุมไหนสวยอ่ะ
เล่นตรงนี้ไหมนั่งเล่นตรงนี้ไหม
เออมุมไหน
ดูแบบดูดีกว่า
ยังไงมุมนี้ดีกว่า
อ่ะ
มึงเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเลย
โอเค มาหนึ่ง
ไม่ต้องนับแล้วเมื่อกี้
มึงจะเอาข้างล่างอีก
เอา
โอเค
เอาเลยถ่วงน้ำหนักก่อน เออเอาดึงดิ
เฮ้ยดีอย่าเท้าคางดีอย่าเท้าคางต้องเอามือออกก่อน
เออ
ถามจริง
เฮ้ยต่อกลางเลยมันเรียงกันหน่อย
เราต้องเอาที่มัน balance
เฮ้ยอย่าสั่นขาด้วยก็อย่าสั่นขาด้วยนิ่งๆไว้เฮ้ย
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
ไอ้เหี้ยสั่นสั่นอ่ะ
อืมลีลาเยอะเลยอ่ะ
ว้า
เราสามารถเปลี่ยนได้นะถ้าเราไม่เอาอันไหนอ่ะ
เออเป็นไปได้ไปได้จิ้มไหนจิ้มไหนต้องจิ้มนั้นดิโอ้
เปลี่ยนได้ดิ ใช่หรอ
หมายถึงว่าเลือกอันไหนไปแล้วใช่ปะถ้าเลือกไปแล้วเออใช่ห้ามเอามือออก
เออ เออเรียกนะ
เหี้ย
ถ้าแตะแล้วนะถ้าแตะแล้วนะ
โคตรหยาบอ่ะ เอาละครับเอาละครับ
ไอ้
ถ้าอันไหนแน่นคือจบไปนะ อุ้ยแน่นอันนี้แน่น
แน่นด้วย
จิ้มหายแล้ว
โอ้ย
เหี้ย
เลือกแล้วเลือกแล้วเอาเปลี่ยนอุ้ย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 เอียงเอียงนะเอียงนะ
โอ้ย
เอียงนะเอียงนะเอียงนะ
เอาดิเอาดิ อ่า
โอเคของจริง
ปั่นดิมึงอะเอาดิเอาดิที่มึงชอบไหมเหรอ
อืม
เหี้ยยาก
ฐานสุดท้ายอะ
เฮ้ยเอียงว่ะมันเริ่มโค้งแล้วว่ะคอนโดอ่ะ
เออมาขวางแล้วว่ะ
คอนโดมันโค้งแล้วว่ะเฮ้ยจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
เออมีกดด้วยว่ะมีกด
เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆ
ไม่พี่มือสั่นเอง
ไอ้เนี่ย เขาเรียกว่ารีเฟก ไม่กดเลยว่ะ
เชี่ยมือสั่น
ใจโลก็ช่วยไม่ได้แล้วตอนนั้น เฮ้ย เราไม่พูดดีกว่าไม่ได้จะไปแล้ว
ดูผมไปนะ
เฮ้
ถ้าเขาไม่เอียงฝั่งนี้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาตรงๆเอาตรงๆมา
เออ เดี๋ยวเขาเดี๋ยว
เฮ้ยรีบแพ้ได้แล้ว
มันลอยหมดแล้ว
เรียบร้อย
มา
ครับ
คืออะไร
เอาแบบดีๆหรือแบบ
ทำไมมึงความคิดมึงชั่วร้ายแต่ว่าดูคำพูดมึงเนี่ยมีดีดมาก่อกับดีดหน้าผากอันนี้พี่คิดมาแต่ที่เหลือคิดยังไงครับ
มันลบเรื่องความคิดมาเลยแล้ว
มึงจะเอาอะไรมึงจะเอาอะไร
แป้งอยู่ไหน
ตายแล้วกูได้อาบน้ำใหม่ใช่ไหม
แป้งอยู่ไหน ได้บทลงโทษแล้วก็คือเมื่อกี้เราไปเปิดตู้เย็นแล้วมันไม่มีของเลยเราก็จะให้คนแพ้เป็นคนขับรถพาเราไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันตอนเย็นแล้วก็ไม่มีใครอยากขับก็จะให้คนแพ้เนี่ยแหละพาไป ก็ จบไปแล้วกับคลิปการเปิดบ้านแคมป์ของเบคอนซึ่งหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ